สวัสดีค่ะ เจอกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในช่อง Z4Life Channel วันนี้โฟมาเปิดกล้องก่อนนะคะ วันนี้ซูมเป็นวันหยุดนะคะ ตอนนี้ซูมก็ train มาได้ 2 สัปดาห์แล้วค่ะ ก็เขามีวันหยุดเขาดีใจนานๆทีจะแบบมีวันหยุดแบบได้หยุดจริง ๆ อะไรอย่างนี้ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปเตะบอลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเตะบอลที่นี่เป็นยังไง อากาศก็แบบกี่องศานะเต็ง20 ปกติคือแบบเลขตัวเดียว เขาก็ไปเตะกันนะโฟก็งงเหมือนกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่ เดี๋ยวโฟจะฝึกทำข้อสอบนิดหน่อยเนาะ ถ้าใครได้ดูคลิป short ก็จะเห็นว่าโฟเรียนอยู่นะคะ ตอนนี้โฟก็เรียนไอทีเพราะว่าถ้าโฟเรียนได้ใบ cert มาก็จะเริ่มหางานได้เนาะ โฟก็จะได้มีงานทำเหมือนกันนะคะ ใช่ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปทำกับข้าวกินกัน นี่วันนี้ซูมเขาเพิ่งจะซักผ้าตัวเองเสร็จนะ อยากดูชุดทำงานซูมไหมทุกคน อยากดูไหมคะขอดูหน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้ซูมพับผ้าก่อน โอ้โห เรืองแสงมาตั้งแต่ตรงนู้นเลย มันเป็นชุดอะไรแล้วให้ทุกคนฟังแซ
ก็ เติมน้ำมันเนี่ยแหละครับขนน้ำมันครับ แต่ว่าเป็นชุดกันไฟเวลาเข้าในโรงกลั่นอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ train มา2 สัปดาห์ละ
2 สัปดาห์ครับผม
เป็นไงบ้าง
สนุกดีนะมีอะไรใหม่ๆให้ลุ้นตลอดนะ
เออโอเค
สอบเยอะมาก
ยังต้องสอบอีกใช่ปะ
สอบแล้วสอบอีกสอบไปโรงกลั่นนี่สอบแต่ละโรงกลั่น
โอเค ได้เลย ก็เดี๋ยวโฟไปพับผ้าเดี๋ยวโฟนั่งทำข้อสอบนิดหน่อย เพราะว่าในวันที่ซูมหยุดโฟก็จะหยุดเรียนด้วยนะคะ เพราะถ้าเรียนทุกวันเดี๋ยวมันจะ ใช่ ประมาณนี้ โฟยังผิดอยู่นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทวน ต้องทำให้มันได้เต็ม 100% นะคะ ผิดไป4 ข้อ ทำอะไร
ขยายรองเท้า
ขยายอะไร ทำอะไรเนี่ย
อันนี้รองเท้าพี่ชายเอามาให้
โอ้โห
พี่บอมนะครับ ต้องขอบคุณมากเลย
แล้วหนูทำอะไรลูก
มันเล็กไปนิดครับไปนิดนึงก็เลยกำลังขยายอยู่
ขยายด้วยการ
ใส่ถุงเท้าเยอะ
สควอตเหรอ ไหนดูซิแล้วมันขยายยังไงเนี่ย ในถุงเท้ากี่ชั้นเนี่ย โอ้โห
หนึ่งสองสาม
3 โอ้โห เลือดเดินไหมเนี่ย
ไม่น่าเดินเนี่ย
แล้วเธอคิดว่าวิธีนี้มันจะได้ผลไหมเนี่ย
ไม่รู้อะคิดเองเรามีเครื่องนะครับเลย
คิดเอง <laughs> ลำบากจริงเลยเนาะ นี่ทุกคนดูออกไหมว่าโฟทำอะไรเอ่ย วันนี้ทำบะหมี่แห้งนะคะ ยังเป็นก้อนอยู่เลย ทำครั้งแรกไม่รู้จะ work ไหม ทำตามในเน็ตนะคะ เสร็จแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูก๋วยเตี๋ยว แห้ง มันไม่เหมือนเลยอะ ไม่เหมือนเพราะอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนเป็น เนื้ออะไรก็ไม่รู้ ลองชิมดูไหมเธอ
ดูน่ากินอยู่นะ
น่ากินอยู่ใช่ไหม
ตักกินได้ไหม
ตักได้เอ้ยแต่ว่ามันต้องจิ้มอ่ะถ้าไม่จิ้มมันจะไม่มีรสชาติ
อร่อย
นี่ของโฟนี่ของโฟ
ของเขากี่ก้อนนะ
ของเต็ง2ก้อน 2-3ก้อนมันเป็นก้อนเล็กๆเป็นบะหมี่แบบอันนี้ของโฟนะถ้วยนี้ อันนี้ของติง จะอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มแล้วเนาะ
น่าจะอิ่มอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราลองกินกันดู
อืม
กินกับผักเนาะ
อร่อยผมชอบนะ เข้มข้นมากเลย
ลองตับลองตับ
อ
อร่อย
อร่อย
มันกินกับกากหมูเจียวดีเนาะ
เดี๋ยวทานเผื่อนะครับ
ทานเผื่อ
อืม
ต้องกินกับพวกเนื้อสัตว์
อร่อยจริง ขอตัวทานก่อนนะครับ
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคนวันนี้ซูมจะมาสอนโฟเติมน้ำมัน
อธิบายว่า
ที่เขาไป train มาเป็นไงบ้างวันนี้ก็เลยมาทวนการบ้านนะ
ใช่ก็คือสมมุติอันเนี้ยพูดถึง vapor
อ๋อคือมันไม่มีอากาศมันก็จะ
มันไม่มีอากาศท่ออีกท่อนึงที่มันแบบตันใส่
ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะออกจากบ้านกันแล้วนะคะ พร้อมยัง เดี๋ยวไปเจอกันที่สนาม ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะนี่สนามชื่อว่า Revolution Soccer Complex สนามแบบดูดีมากเลยนะสนามนี้มันแบบใหม่มากเลยเนาะซูเนาะ
ใส่คลิกเลยนะ
เออใหม่มากอ่ะดูแบบ อันนี้มันเป็นหญ้าเทียมเนาะ
ต้องออกตัวก่อนว่าผมเล่นบอลไม่เก่งนะไม่ได้มาถ่อมนะคือเล่นไม่เก่งใช้ขำๆคือแบบ skill นี่คือห่วยแตกมาก
ออกกำลังกายนะเป็นการออกกำลังกายใช่นี่มีโต๊ะให้นั่งด้วย โอ้โหทุกคนดูไฟสนามคือโฟไม่ต้องปรับแสงเลยนะแบบอ๋อสว่างมากเลยดีมากก็ซูมเขาจะเขินกล้องนิดนึงนะโฟก็เขินนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไร คนเขาก็เล่นกีฬาของเขาไปเราก็คุยหน้ากล้องไปพูดคนเดียว ก็อันนี้นะคะสนามที่ซูมมาเล่นนะคะก็คือซูมเขาจะกดเข้าไปในแอปเนาะเดี๋ยวโฟขึ้นหน้าแอปให้พอกดเข้าไปปุ๊บก็เราก็ลงทะเบียนสนามหนึ่ง field หนึ่งมันน่าจะเล่นได้14คนนะคะถ้าจะไม่ผิดแล้วค่าใช้จ่ายก็10เหรียญ10เหรียญต่อ1เกม1เกมก็คือ1ชั่วโมงนะคะแต่1ชั่วโมงนี้ก็คือเหงื่อแตกเลยนะเปียกเลยเล่นได้ทั่วฮิวสตันเลยใช่ปะ
ในสนามในทั่วฮิวสตันเลย
สนามทั่วฮิวสตันเลยก็แล้วแต่ว่าสะดวกไปที่ไหนหรือว่าที่ไหนเปิดเวลาไหนเนาะ
เดี๋ยวรอพี่อีก2คนมาครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่บอมกับพี่ปิงปอง
ใช่ สวัสดีค่ะ
โอ้ย
มาแล้วนี่พี่บอมกับพี่ปิงปองนะคะ
สวัสดีครับ
ครับทุกคนรู้ไหมว่าโฟได้อะไร ก็ได้ถุงเท้าอันนี้อุ่นมากเลยนะ Merry Christmas ครับ แล้วพี่
ถ้าเล่นแล้วแบบ
ปิงปองเอาอะไรให้ซูมทาคะเนี่ย อ๋อ
เอามาจากไทย ของดี
เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย
นี่ รองเท้าก็รองเท้าพี่บอมนะ มีเสื้อพี่บอมอีก
<laughs> มี
ไม่ใส่มา
เออ เอาไว้ทาให้มันยืดเส้นเหรอคะ
ให้แบบไม่ให้มัน
อ๋อ
ปวดอะไรเงี้ย
จะได้ไม่ปวดเนาะ เป็นไงพร้อมยัง
ลุยฮะเดี๋ยวเจอแล้ว
เลยฮะ เออ ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันใช่ปะ
เออไม่รู้สิอาจจะไม่
น่าจะไม่นะ <laughs> อ้าวสู้กันสู้กัน เบอร์ 5นะจ๊ะ จะบอกนะว่าปกติผมไม่ได้มาสภาพนี้นะ แต่วันนี้คือถ่ายคลิปไงคะ
ทำมาทั้งวันแล้วเหรอ
ปกติคือ <laughs> ใช่ ปกติหนูจะแบบหัวฟูมาเลยพี่ปิงปองแบบว่าหนูตื่นหรือยังหนูอะไรเงี้ย เออจะไม่ได้แบบทำ
กินข้าวกันมายัง
ผม กินแล้วค่ะวันนี้
พี่มีพิซซ่ามาให้ด้วย
โอ้เนี่ยดูความพี่ปิงปอง ทุกคนเสมอมาและเสมอไป ที่เขาจะห่อของกินมาให้แบบนี้
เอาไปเอาไปกินที่บ้าน
ไม่ เป็นไรหนูเพิ่งทานมา
ไม่พี่มีแล้ว
เอ้า
พี่แบ่งไว้แล้วที่บ้าน
จริงเหรอคะโอ้โห
พี่ไปซื้อคอสโก้มา ถาดใหญ่เลย
อ๋อขอบคุณค่ะคราวที่แล้วก็แอปเปิล
เอาใส่ไว้ด้วย
โอเค เขาเป็นโสดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอเป็นโสดก่อน
อุ๊ต้องถอดเจ็บเจ็บ
ต้องขอ <laughs> ขอบคุณนะคะ
มัน จ้า
พี่บอมคะอย่างนี้พี่บอมอยู่ที่ไทยพี่บอมเตะบอลไหมคะ
เตะเตะ
เตะเหมือนกันใช่ไหมคะ เตะประจำเลย ออกกำลังกายมันได้เหงื่อดีเนาะใช่ไหมคะ เย้ เข้าโกลแล้ว สะอาดมากมองไม่เห็นขยะเลย แล้วคนก็แบบเริ่มเยอะแล้วนะคะ มีสนามไปถึงตรงนู้นเลย ทุกคนคิดดูนะ คนละ10เหรียญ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  เป็นไงจ๊ะ
เหนื่อยเหนื่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะพี่
วันนี้เตะได้ถ่ายป่ะแต่พี่ฟอร์มนี่ฟอร์มดีเกิน
เฮ้ยพี่บอมทำ
แหม
ค่อยสองลูกไหมคะ
3-4 ลูก
เฮ้ยเกิน น่าจะสี่
3-4เลยเหรอ
ใช่ โอ้โห
ใครตึงรับลูกเหรอ
ยิงไปสี่ลูกมั้ง
ผมก็ยิงบ่อยมากอะแต่ก็จะเยอะประมาณ4เนาะ4ลูกได้
ฮะ
สี่ห้าลูกไม่จำไม่ได้เหมือนกัน
ใครยิงอ่ะ พี่บอม โอ้โห
สุดผมยิงได้เข้าลูกเดียวเอง
จริงเหรอ
ลูกเดียว
ใช่ คือโบเห็นพี่บอมยิงอ่ะตรงเนี้ยสองลูกแล้วที่โบถ่ายได้อ่ะ
มีถ่ายได้ด้วยเหรอ
ถ่ายได้จริง
ผมบอกโฟนบอกว่าถ่ายเยอะๆหน่อยนะถ่ายพี่เขาเยอะๆหน่อย
สุดยอดสุดยอด เอ้
โอ้โห
ยเน่เน่
รู้ใจพี่รู้ใจพี่
เออ คือพี่เขาน่ารักมากเลยนะ ตอนแรกโฟแบบขอพี่เขาแบบมาถ่ายได้ไหม เพราะว่าบางทีแบบเรามาทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้เนาะก็เกรงใจพี่ๆเขาพี่บอก
พี่อยากลอง ข้างในอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่อ่ะ
ถ่ายเลย ถ้ามันเป็นโอกาสเราอะทำเลยอะไรเงี้ยเขาก็ support เต็มที่ ก็เลย
วันนี้มาดีนะพี่เนาะ
วันนี้พามาเตะฟุตบอลนะคะ
นี้อะไรเป็นเหมือนเป็นเกาเลยพี่
อันนี้พูดถึงที่ระเบิดรองเท้าใช่ปะ
จริงเหรอ
ใช่ นี่รองเท้านี่
สรุป
ดูไม่ต้องถามว่าได้มาจากใครดูสีเสื้อ
สีเสื้อ อ๋อ ดูสีเสื้อได้
ใส่ได้ไหมวันแรกใส่แล้วเจ็บเท้า
เออ
เอ
เลยไปใส่ถุงเท้าโอ้โหนี่ก็เป็น
อ เออ อืม
สนามเล่นบอลของอเมริกาเนาะ
เออ เหมือนที่ไทยไหมคะพี่บอม
ที่ไทยเป็นไงพี่
ไม่เหมือนที่นี่ไม่มีเส้นออกมันทำให้เราที่ใส่เสียนิดนึง
ก็เตะไปเลยชิ่ง
อ้าวเหรอคะ
เออเราจะเตะทิ้งเตะทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันก็มันอีกแบบหนึ่งมัน
เตะชิ่ง
อ๋อ
ก็สนุกอีกแบบหนึ่ง
นี่พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานไงเลยอัดได้เต็มเลยอัดไป
เออ
อ๋อ
เลย
แต่เมื่อวาน
มีสิทธิ์ เลือดเริ่มเดาไหลเปล่าพี่
ไม่สิ ใช่
ไม่มีไม่มี
เลือดบาดไม่ใช่เลือดกำเดา กินน้ำกันไหมคะ
เอาน้ำไหม
น้ำกันไหม
And then that's
Yeah, that gonna be you on my video too.
he's on my teammate too. You are captain, man. Good game. You're a pretty cool guy.
Yeah. Yeah.
All right, man. Thank you. Thank you, bro.
Alright, thank you.
Have a good one, man.
Bye. เออน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
มีแฟนคลับเพิ่มแล้วคือ
อ่ะช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน เอ้ยไม่หนูว่าไฟตรงเนี้ยมันดีพี่ว่าคุณแม่พี่จะดูคลิปนี้ไหม
ไฟมันดี
ดู
เอ้ยจริงเหรอ
เราต้องบอกไหมว่าเดี๋ยวจะเจอพี่บ่อยๆในคลิปเพราะเดี๋ยวเราจะพาไปดูพาไปเล่นนู่นเล่นนี่
เออใช่ ใช่นี่พี่บอมนะเมื่อกี้เราแนะนำไปแล้วนะ
แนะนำยัง
พี่บอมพี่ปิงปองนะคะ ใช่เป็นพี่สาวพี่ชายเราที่น่ารักมาก
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยว
อันนี้พี่สาวเหรออันนี้พี่ชาย
ใช่ ใช่จะว่าอย่างนั้นก็ได้เชือก
อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมก็เดี๋ยว
ใช่อยู่
ถ้าเกิด <coughs> vlog ของพวกเราเนาะก็จะเห็นพี่ปิงปองกับพี่บอมในคลิปเยอะๆเพราะว่า
เออ ใช่
ส่วนใหญ่จะไปทำกิจกรรมกับพี่ทั้งสองคนเลยแหละ
เออ
แล้วก็พี่ปักพี่แอม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่มีเพื่อนคบไม่มีเพื่อนคบ
มาไกลกัน <laughs> เหมือนถึงพวกหนูนะ
ก็
<laughs> พวกเราเออ
โดดเดียวเลย
เออ
นี่แหละครับผม
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เราจะไปกินไอศครีม
อ่าโอเค
ร้านอะไรไม่ทราบฮะเดี๋ยวได้ดูกัน
ได้ได้เดี๋ยวไปดูกันได้เลย
ครับผม
นี่นะคะพี่ปิงปองบอกหนูว่ามันคือร้อยปุ่ม
ใช่ใช่ปุ่มอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อเพราะมัน
ร้อยปุ่มอย่างนี้ไม่ใช่
พยายามแบบ
เยอะ
ไม่ใช่ร้อยปุ่มแบบนี้
อันนี้ไม่ร้อย
ร้อย
อ๋อ
ปุ่มสิ
ไม่มันเป็นปุ่มแบบนี้ไม่ใช่ปุ่มแบบนี้
เอาจริงๆไหมตอนที่พี่ยังไม่มาแล้วผมใส่คู่นี้แล้วผมใส่อย่างเงี้ย
อ๋อ มันก็เลย ไม่ลื่น
คนมองเลยแบบอุ้ยนี่เก่งแน่
อ๋
เ
เลย
อ
ผมเขาบอกเขาไปสามเฮ้ยผมเป็นโค้ชได้นะ
ออ <laughs> ผมเป็นโกก่อน
ผมไม่ได้เก่งหรอกนะ
เปิดตัวก่อน
ไม่หรอกตอนพี่กลับไทยพี่ก็ไปหาซื้อรองเท้าเยอะใช่ไหม
อ่า
พี่ก็ไปลองพี่ก็ไปหาปุ่ม
ก็ตึงหน่อยแต่ว่าดีกว่าวันแรกมากเลย
AG ปุ่มมันมีปุ่มรองเท้าบอลมีหลายแบบมาก อันนี้เขาเรียก
อ๋อ
turf เหมือนเราพวกร้อยปุ่มอะไรเงี้ยอันนี้เป็น
เทิร์ฟเหรอคะ
FG เป็น firm ground จะแบบจะใช้เล่นพวกหญ้าจริงอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อเขาเรียก
เพราะ
firm อ่า
firm ground มันจะมี AG artificial grass turf
อ๋อ อ๋อโห
ปกติ turf น่าจะมาเล่นอ่ะพวกเนี้ยเพราะว่าที่เนี้ยหญ้าสั้นมันต้องดูหญ้าของแต่ละที่ด้วย
อ๋อมันแค่
เออ
หญ้าที่ไทยเป็นอย่างงี้ป่ะพี่
นี้เองใช่ไหมคะ
ไม่หญ้าที่ไทยจะสูงกว่านี้อีกสูงกว่านี้
อ๋อ
สูงกว่านี้บางที่จะดีกว่านี้แล้วก็ที่พี่เล่นในหญ้าเป็นหญ้าจริง
แต่เหมือนที่ไทยมันจะนุ่มกว่า
มันก็เลยไม่ลื่นป่ะคะใช่ไหม
จะมีหญ้าจริงด้วย ใช่มันจะไม่ลื่นแล้วก็มันจะแบบ มันจะ safe ที่เข่าเราอะเวลาเราเล่นบอลเวลา
อ๋อเมื่อกี้หนูเห็นคนล้มกันเต็มเลยอะ
ใช่ให้มันลื่น
มันลื่น
สตั๊ดถ้าเกิดว่าหญ้ามัน
เหมือน ได้ภาพกีฬา
เออ
เตี้ย
มัน
โอ้มันร้อยมันถึงร้อยจริงป่ะคะ
ไม่รู้ไหมนั่งนับไป
หรือ <laughs> ต้องนับ
นับ
ไม่ยอมบอกไปนับไป
เอานับ
<laughs> กับคลิปนี้นั่งนับปุ่มรองเท้ากัน
แต่เหมือน คู่นี้ดีตรงที่มัน support ส้น
เออมันมีโฟมมีอะไรเงี้ยลอง
อ่า
แบบเลือกรองเท้าบอลถูกมันก็จะช่วย save เราไปให้มันเล่นได้นาน
อ๋อเล่นได้นานแล้วก็
save
ใช่ใช่ใช่
save เข่า save
เราเล่นไม่เก่งเราต้องอุปกรณ์เยอะ
เฮ้ยบ้า
ผมโทรไว้ก่อน
เปิดแล้วแบบว่าเหมือนมีแสงเวลาถอดรองเท้าวุ๊บแม่งเหมือนมีแสงมาจาก
เตะไปสี่ลูกแล้วนะ
ลองสมมติว่ามันใหญ่ขึ้นไหมผมยังรู้ใช่ว่าใหญ่ขึ้นหรือเปล่าที่เรา
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ถ้าพี่เขาบอกว่าดีขึ้นจะคืนพี่เขาปะ
ผมก็จะหยิบคู่นี้ไปก่อนหยิบคู่นี้ไปก่อน
หลวม หลวมขึ้นเออดีขึ้นอันนี้ดีขึ้น
หยิบข้างนี้ไปก่อนฮะ
ถอด
เออดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
<laughs>
หกเลยครับ
ของพี่อันนึงมันจะเป็นแบบว่า
ลองใส่นี้ดูดิ
เออลองใส่นี้ดูอันนี้มันจะเป็น
อันนี้
FG/AG
อ่า
อันนี้ซื้อมาจากที่ไทย
ปุ่มมันจะเป็นปุ่มกลมอันนี้มันจะเป็นปุ่มเหลี่ยม
โอ้
เห็นปะ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเหรอเนี่ย
ปุ่มเหลี่ยมมันจะไม่เหมือนรองเท้าบอลจะไม่เหมือนกัน
โอ้โห
ปุ่มเหลี่ยมมันจะแบบมันจะมีมุมที่เอาไว้จิกพวกหญ้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วนึกดูเวลาเรามาเล่นกับพวกแบบหญ้าเทียมอ่ะเวลามันจิกลงไปบางทีถ้าเราบิดอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันอาจจะทำให้เราแบบล็อกเข่าได้แต่ถ้าเราเล่นถนัดก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าเรายังวัยรุ่นอยู่อ่ะ
โอ้โหอู้นี่มัน
เออ
detail เยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
แต่อันนี้มันก็จะหมุนกลมหน่อยแล้วมันจะเตี้ยลงนิดนึง
อืม
ของพิวม่ามันจะ
อ๋อ
ดีไซน์ออกมาแบบ กลมคลาสสิกนิดนึง
อ๋อ
คือ มันอ่ะปุ่มนี้มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนเนี่ย
คือประโยชน์มันก็ไม่เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ที่ซูมเตะไม่เข้าโกเพราะรองเท้าเปล่า
แต่ จริง เออรองเท้าไม่ดีเปล่า
อ่า
เดี๋
<laughs>
แต่อันนี้ใส่ถนัดขึ้นใช่ไหม
ยวซูมซื้อใหม่นะ
โอ้ยล้อเล่นล้อเล่นเฮ้ยเมื่อกี้เธอ top form แล้วเธอเมื่อกี้เธอทำได้ดีมากแล้ว
เซฟดีแล้ว
จริงเหรอ ครับเนาะ
อ่า
ใช่มันจะกระชับ
ถ้าเทียบกับ
เออ
มันเป็นทรงเหมือนแบบนี้แหละ
ผมใส่แล้วอ่ะผมเจ็บ
เออบางคนจะเจ็บ
บีบมันบีบ
มันเจ็บข้างๆเนี่ย ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยประมาณเนี้ย
ใช่
ตรงนี้มันเจ็บ
อ๋อ
แต่ว่ารองเท้าใส่ speed อะมันจะบีบข้าง
แต่ว่าอันนี้มันกระชับนะอันนี้มันเป็นหนังเนาะมันกระชับมันรู้สึกว่า
มันอันนี้เป็นหนังเทียม จริงๆอะ Puma King อะแต่ก่อนมันจะเป็นหนังแท้
อ๋อ อ๋อ
นี่นะครับ
เขาชอบซื้อรองเท้า
Puma King นะฮะ
แหม
ไม่ถ้าเป็นเพื่อนที่ไทยจะแบบว่าเปลี่ยนรองเท้ากันเยอะ
อ๋อ
เพราะบ้านซุกตังเมีย
ก็เลยมีข้อมูลตรงนี้อ้าวไม่ใช่
ใช่
FC มาได้นะครับ FC 1นะครับผม
เฮ้ย
CF เหรอ F
CF เหรอ
เอาไว้ให้พี่เอาไว้ให้พี่ใส่เถอะ
จะขายของ
เอาไว้พี่ใส่บ้าง เอาไปเลยไปนี่3 ตัว100ไป
3 ตัว 100
100 เหรียญนะเอาใช่100 เหรียญ
ร้านน่ารักมาก โอ้ดูร้านจี ร้านน่ารักจัง อากาศก็เย็นนะ แต่คนก็ยังกินไอศครีมนะ อ๋อ เป็นร้านแบบ outdoor ด้วย มาแล้วครับ ตามกันมาติดๆครับ ร้านน่ารักมาก ก็คือเราสั่งตรงนี้เนาะ แล้วก็มานั่งกินข้างนอกได้เลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเอามานั่งกิน
อ๋อ เขาบอกว่าหน้าร้อนมันจะละลายเร็วนะจ๊ะ มันต้องกินแบบนี้แหละ
เป็นไง
ไม่รู้จะได้อะไรออกมาเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยทุกคนดูนี่ มันมีแบบว่า no sugar ด้วยเนาะ fat free อ่ะ
ไหนครับขออนุญาตดูหน่อยครับ ถ่ายรถอะไรครับอันนี้รถอะไรครับนี่
นั่นน่ะสิ
รถสปอร์ต
อะไรวะ
ที่สั่ง
เชอร์รี่วานิลากับเป็น
อ๋อ
butter pecan
ของพี่ปิงปองอะไรครับผม
เป็น banana pudding แล้วก็
อ๋อ
chocolate chip อ๋อ
โอ้โห
mint ช็อกโกแลตมิ้นท์
โอ้ นี่
ของเธอ cookie and cream นี่แล้วก็สตรอเบอรี่ชีสเค้กกับ
ง่ายๆ
coconut caramel
โคนัท ชื่อเรียกยากนะแต่ละชื่อโอ้ โห
caramel coconut cookie
มาถ่ายด้วยกันไหม 4 อันนะอ๋อตรงร้านนี้เหรอ
โอ้เขารู้หมดอุ้ย
โอ้โห ใจพี่เรายังไม่ได้เล่นบอลพี่เราเลิกเล่นแล้วเราเลิกเล่นแล้ว ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
พิธีกรรมก่อนกินเนี่ย
ชิมกันดู
ไปนั่งกินนะครับผมนี่ก็ร้านนี้ก็ เนี่ยแหละครับ สั่งแล้วก็นั่งกินข้างนอกฮะ ร้านนี้ไม่เคยมาครับผม
ใช่
ชื่อร้านว่าอะไรนะครับ
Buster Real Ice Cream
Buster Real Ice Cream
เดี๋ยวพี่พาเที่ยวบ่อยๆพี่มาอยู่อเมริกานานแล้ว
โอ้ได้ครับได้โหงั้นต้องขอคำแนะนำเลยพี่
ประมาณ 1 ปีถ้วนใช่ไหมพี่
ผมเองก็เพิ่ง นี่พี่บอมเพิ่งมาอยู่ได้ปีนึงแต่ว่า ไป <laughs> ทั่วอเมริกาแล้วนะนี่ฮะร้านก็เนี่ยครับนั่งอากาศเย็นๆสบาย นี่ โอเคงั้นเดี๋ยว
มันถึงได้นะลูก
ผมขอตัวทานก่อนนะกันนะครับ บ๊ายบาย
กล้วยเหรอ
ชอบกินกล้วยกันปะ
ได้ไหม
ชอบกินไอติมกล้วยปะชอบกินไอติมกล้วยโอเค
ได้ค่ะ พี่ก็ถามก่อน
ลองคุกกิ้งครีม
อร่อยมาก
ลองตัดดูกิน
หนูกินอะไรไม่รู้อะแต่มันหวานหวาน
เดี๋ยวพี่ปิงปองลอง
อืม
ของพี่เป็นเฮอร์รี่ใช่ปะ
เอาของหนูไหม
อะไรอ่ะ
ของหนูมี coconut กับสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
ไอสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
coconut อยู่ข้างล่างแน่เลยอะ
coconut คาราเมล คาราเมลหวานเกินรู้สึกหวานทุกอย่างเลย
ของพี่อะไร อะไรไม่รู้วะเชอร์รี่มั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ค่อยชิมอ่ะ
อ่าโอเค
อืม
มันมีอันไหนเปรี้ยวๆไหมอ่ะ
มะนาว
มันขึ้น
ไม่อยากกินสตรอเบอรี่อ่ะของเธอขอชิมหน่อย
อืม
ได้ไหม
มันหวานไปวะพี่ว่า
มันครีมมี่เนาะ
อืม
สำหรับพี่พี่ว่ามันหวานไป
อืม
พี่ชอบเปรี้ยวๆ
อุ๊ยโอเคค่ะวันนี้ก็เราไปเตะบอลแล้วก็กินไอศครีมแล้วเนาะแล้วก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปเท่านี้นะคะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะก็ สุขสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยเนาะล่วงหน้าไปเลยใช่ค่ะ
ล่วงหน้าครับผมก็ขับขี่ปลอดภัยครับแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับในช่วงปีใหม่
ใช่
ครับผม
ตลอดทั้งปีเลยนะคะคิดหวังสิ่งไรก็ขอให้สำเร็จเนาะ
ครับ พี่โทรมา
บ๊ายบา
โอเคฮะแล้วคลิปหน้าก็ถ้าอยากดูอะไร
ย
vlog ของผมก็บอกได้ครับก็เนี่ยครับชีวิตของผมไม่มีอะไรครับ
แบตจะหมดแล้ว ใช่โอเคค่ะบ๊ายบา
นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย